สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นปัญหาเรื่อง หากบริษัทของเรานะคะ ไปซื้ออาหารหรือเครื่องดื่ม จากร้านแผงลอยรถเข็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่จ่ายไปตรงนี้จะสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้อย่างไรนะคะ กรณีนี้นะคะ ค่าอาหารหรือค่าเครื่องดื่มนะคะ หากเราจ่ายไปเพื่อการรับรองลูกค้าค่ะ เขาจะเรียกว่าค่ารับรองค่ะทุกท่าน ซึ่งค่ารับรองตรงนี้นะคะ จะสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ หากเราจ่ายไปเพื่อรับรองลูกค้าค่ะ โดยมีแม็กซิมัมนะคะ การที่จ่ายไปนี้จะต้องเป็นค่ารับรองที่ไม่เกิน 0.3% ของรายได้บริษัทนั่นเองค่ะ อันดับแรกเราต้องกำหนดแม็กซิมัมก่อนนะคะว่าค่ารับรองจำนวนเงินนี้จะต้องมีค่ารับรองตรงนี้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นนะคะหากกรณีที่บริษัทนะคะไปซื้ออาหารนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มตามร้านแผงลอยต่างๆ ร้านพวกนี้เขาไม่มีใบเสร็จให้เราถูกไหมคะทุกท่าน ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ ร้านพวกนี้อร่อยซะด้วยค่ะ บางทีลูกค้าของเราก็อยากจะทานชานมนะคะ หรือว่าชาเย็นจากร้านรถเข็นเนี่ยแหละค่ะ อร่อยรสชาติดี เรามีวิธีดังนี้นะคะทุกท่าน ให้เราทำเอกสารตัวหนึ่งชื่อใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเอกสารที่รับรองว่าคนที่จ่ายเงินก็คือพนักงานที่มาเบิกเงินออกจากบัญชีบริษัทค่ะทุกท่าน เบิกไปจ่ายค่าอะไรก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะคะ ค่ากาแฟนะคะ ค่าขนม ค่าอาหารต่างๆ ที่ไปซื้อมาจากร้านแผงลอยค่ะ ร้านไหนบริเวณไหนก็เขียนลงไปเพิ่มประกอบเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่นี้เท่านั้นเองค่ะ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายซื้อขนมชากาแฟต่างๆ หรืออาหารจากร้านรถเข็นแผงลอย ก็จะสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างถูกต้องค่ะทุกท่าน